สวัสดีครับเชฟโจครับวันนี้เรามาทำเมนูมะยงชิดเจลลี่ชีสพายกันครับ ปกติเมนูชีสพายเนี่ยเป็นเมนูที่ทุกคนน่าจะเคยทำอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มะยงชิดออกเยอะนะครับเรามาทำเป็นเจลลี่มะยงชิดทานคู่กับชีสพายกันครับสำหรับชีสพายสูตรนี้เนี่ยเชฟเลือกใช้เป็นเดบิครีมชีสตัวนี้เนี่ยเขาเป็นครีมชีสระดับพรีเมียมเลย balance รสชาติของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับเขาสามารถที่จะเข้ากันได้กับ รสชาติแทบจะทุกอย่างเลยซึ่งวันนี้เนี่ยเชฟจับคู่เป็นมะยงชิดตรงนี้เนี่ยเชฟทำในรูปแบบของ insert ก็คือเป็นไส้นะครับผมแล้วก็เป็นเจลลี่ที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ใส่ลงไปกับตัวชีสเค้กของเราด้วยซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีความเข้มข้นแล้วก็เปรี้ยวหวานกลมกล่อมมากเลยยังไงอยากให้ทุกคนได้ลองทำกันดูนะครับ จะมีเทคนิคยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับเรามาเตรียมส่วนของมะยงชิดซอสกันก่อนนะครับมะยงชิดซอสตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปทำเป็นส่วนของไส้ส่วนของเจลลี่แล้วก็เป็นส่วนผสมของตัวชีสพายด้วยเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับมะยงชิดก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยอาจจะลองชิมก่อนก็ได้ว่ามันมีความหวานหรือมีความเปรี้ยวเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่ามันเปรี้ยวอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมมะนาวถ้าเกิดว่ามันหวานอยู่แล้วก็อาจจะลดน้ำตาลก็ได้ส่วนแรกเนี่ยเดี๋ยวเชฟจะเอาเนื้อมะยงชิดมาปั่นกับน้ำเปล่า ให้เข้ากันก่อน โอเคตอนนี้เราได้ มะยงชิดพิวเล่แล้ว ตอนนี้คือกลิ่นมะยงชิดคือหอมมากจากนั้นก็เทส่วนนี้ลงหม้อไปเลย ตามด้วยน้ำตาลครับ เปิดไฟกลางต้มจนส่วนผสมเริ่ม อุ่นๆเราจะต้มแค่พอร้อนก็พอนะครับไม่ต้องต้มให้มันเดือดให้อุณหภูมิประมาณ 60-70 องศาก็พอตรงนี้เราก็มาชิมแล้วก็แต่งรสชาติได้เลยรู้สึกว่าไม่เปรี้ยวให้เติมน้ำมะนาวนะครับแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปรี้ยวแล้วบางทีแบบมะยงชิดมันไม่สุกเงี้ยก็ไม่ต้องเติม อันนี้คือแล้วแต่ด้วยหรือถ้าเกิดว่ามันยังหวานน้อยไปอะไรเงี้ยก็เติมน้ำตาลเพิ่มได้นะครับ เมื่อเราปรุงรสชาติจนพอใจแล้วเนี่ยเราก็มาแบ่งใส่2ส่วนกันก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเชฟจะเอาไปทำเป็นไส้เทออกมาก่อนประมาณ160อีกส่วนหนึ่งจะเอาไปทำเป็นหน้าเจลลี่ส่วนนี้ก็จะเยอะหน่อย ประมาณ200 180ถึง200นะครับ ที่เหลือเก็บไว้ก่อน จากนั้น2ส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเอามาใส่เจลาตินกันส่วนที่เป็นไส้เชฟก็จะใส่เจลาติน1แผ่นเจลาตินที่แช่น้ำจนนิ่มมานะครับ ตอนนี้ซอสมะยงชิดยังร้อนอยู่นะส่วนที่เป็นเจลลี่ก็ใส่2แผ่นนะครับก็คือเจลลี่จะมากกว่านะเจลลี่เขาจะเซ็ตตัวมากกว่า จากนั้นก็คนให้เขาละลายถ้าเกิดว่าตรงนี้ใครคนแล้วเจลาตินไม่ละลายก็นำเข้าไมโครเวฟหรือว่านำขึ้นตั้งไฟอ่อนๆได้เพราะฉะนั้นก็กะเวลาดีๆนะครับโอเคคิดว่าละลายหมดแล้วตอนนี้ก็พออุ่นๆเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นสนิทก่อนแล้วเราค่อยนำมาใส่พิมพ์กันอากาศช่างมันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วเขาเริ่มเย็นลงแล้วเนี่ยเขาก็จะ หายไปเอง อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวพักให้เขาพอหายร้อนก่อนแล้วเราค่อยมาใส่พิมพ์กัน ตอนนี้ตัวเจลลี่ของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วนะครับผมก็คือเขาหายร้อนนั่นแหละแต่ว่าเขาจะยังไม่เป็นก้อนเพราะว่าเขายังไม่ได้แช่เย็นถ้าเกิดว่าไม่แช่เย็นมันจะไม่เซ็ตตัวนะอันนี้คือเจลาตินแต่ถ้าเกิดเป็นผงวุ้นใช้ทานกันไม่ได้นะครับผมผงวุ้นเนี่ยวางที่อุณหภูมิห้องเขาก็เซ็ตตัวส่วนนี้ใช้เจลาตินนะครับผมผงวุ้นคนละเรื่องกันไม่ได้ อันนี้เป็นส่วนของไส้ก่อนส่วนของไส้จะเป็นพิมพ์ครึ่งวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5เซนติเมตรแต่ว่าส่วนของหน้าจะเป็นพิมพ์ครึ่งวงกลมเหมือนกันแต่ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ7เซนติเมตร ส่วนพิมพ์เค้ก8เซนติเมตรตัวที่เป็นไส้เนี่ยเจลาตินจะน้อยกว่านะเขาก็จะมีความลาวาเบาๆ1ชิ้นก็จะประมาณ30กรัม 30-35 กรัม ก็คือใส่ให้เต็มพิมพ์นั่นแหละ เดี๋ยวเชฟทำแค่4ชิ้นนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวก็เอาไป ใส่ในส่วนของชีสเค้กหรือว่าส่วนของครีมที่เอาไว้แต่งหน้าก็ได้ ส่วนของหน้าเจลลี่จะเป็นส่วนที่มีเจลาตินเยอะกว่าก็คือเขาก็จะเซตตัวแล้วเป็นเจลลี่มากกว่าอันนี้ก็ชิ้นละประมาณ40กรัมประมาณเศษ3ส่วน4ของพิมพ์ไม่ได้เต็มพิมพ์นะครับแต่ว่าเกิดใครอยากทำเต็มพิมพ์ก็ได้เหมือนกัน แต่เชื่อว่าลูกมันใหญ่ไปนิดนึง ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็เอารวมกันไว้แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวครีมสำหรับ แต่งหน้าชีสเค้กก็ได้เดี๋ยวเชฟจะนำไปแช่แข็งนะครับผมตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วเราค่อยกลับมาทำส่วนของชีสพายกันต่อครับ เรามาเตรียมส่วนของฐานชีสพายกันก่อนนะครับส่วนผสมมีแค่2อย่างก็คือแครกเกอร์บดหยาบๆตามด้วยเนยละลาย อันนี้เชฟใช้เป็นเนยจืดนะคลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน เนยต้องพักให้เขาหายร้อนก่อนนะถ้าเกิดว่าเนยยังร้อนอยู่แล้วเราเอามาคลุกเนี่ยแป้งเขาจะแฉะเมื่อเข้ากันได้ที่แล้วเนี่ยส่วนผสมจะเหมือนทรายเปียกๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาตักใส่พิมพ์กันนะครับพิมพ์ในวันนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นพิมพ์วงแหวนเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ8เซนติเมตรสูง5เซนติเมตรพันข้างๆด้วยพลาสติกให้เขาสูงเกินพิมพ์ขึ้นมานิดนึง เราจะตักใส่ชิ้นละประมาณ30กรัม ส่วนนี้ก็จะได้ประมาณ4ชิ้น ก็ใช้ช้อนเกลี่ยให้ทั่วพิมพ์จากนั้นก็ใช้แก้วหรือว่าที่กดกดลงไปให้เขาแน่นๆเลย พยายามให้เขาสม่ำเสมอกันนะครับ โอเคเราได้ส่วนของฐานชีสพายแล้วเราจะนำส่วนนี้ไปแช่ตู้เย็นรอไว้ก่อนนะครับ เรามาทำส่วนของชีสเค้กกันนะครับส่วนนี้เนี่ยเชฟจะใช้เป็นเดบิกครีมชีสตัวนี้เนี่ยเขาเป็นครีมชีสระดับพรีเมียมเลยรสชาติ balance ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เนื้อนุ่มตีค่อนข้างง่ายเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอามาทานคู่กับมะยงชิด เราจะพักครีมชีสให้นิ่มก่อนนะครับที่อุณหภูมิห้องใช้เวลาประมาณ 15-30 นาทีจากนั้นเนี่ยเราก็จะตีให้เข้ากับน้ำตาลทราย น้ำตาลนี้ก็คือเพิ่มรสได้นะ ใช้เป็นความเร็วกลางนะครับผมตีให้ส่วนผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ระหว่างนี้เราก็ละลายเจลาตินรอได้เลยนะครับวันนี้เชฟใช้เป็นเจลาตินแบบแผ่นก็ประมาณ6กรัม เมื่อส่วนผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะใส่มะยงชิดซอสที่เหลือไว้ ปิดเครื่องปาดโถเล็กน้อยนะครับ ส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ทำให้ตัวชีสพายของเราเนี่ยมีความอร่อยแล้วก็หอมมันนัวมากขึ้นก็คือเดบิกวิปปิ้งครีมวิปครีม dairy แท้คุณภาพพรีเมียมจากยุโรปเลย ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้ตัวชีสพายของเรามีความกลมกล่อมแล้วก็ละมุนมากยิ่งขึ้น ชั่งตวงรอไว้เลยนะครับ เราก็จะค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เชฟใส่วิปครีมไปเกือบหมดแล้วนะ เหลือไว้นิดนึงเอาไว้ละลายกับเจลาตินแล้วค่อยใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนของเจลาตินที่ละลายไว้นะครับผมตรงนี้ก็แช่น้ำเย็นประมาณ 15 นาที แล้วก็ละลายบนอ่างน้ำร้อน หรือว่าไมโครเวฟก็ได้ วิปครีมที่เหลือครับก็คนผสมให้เข้ากันก่อน จากนั้นก็เทลงไปในส่วนของ ชีสเค้กที่เราเตรียมไว้ ตีผสมพอเข้ากันจากนั้นเดี๋ยวเราจะปาดโถอีกครั้งหนึ่ง คนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเราก็แอบชิมก่อนได้นะถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันเปรี้ยวขึ้นเราก็สามารถที่จะเติมน้ำมะนาวได้เลยก็ปริมาณตามชอบได้เลยนะครับผมประมาณครึ่งช้อนชาถึง1ช้อนชา หรือน้ำเลมอนก็ได้นะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับแลชีสเค้กของเราเดี๋ยวเราจะมาใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้กัน ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะประกอบชีสเค้กแล้วนะครับไส้ก็แช่เย็นจนมาเซ็ตตัวดีแล้วจะสังเกตว่ามันก็แข็งเป็นก้อนแบบนี้เลยแช่ให้เขาเป็นน้ำแข็งไปเลยนะอันนี้เราแกะออกมารอไว้ก่อนถ้าเกิดใครยังไม่พร้อมให้เก็บเข้าตู้เย็นรอไปก่อนนะครับผมทำงานตอนที่เขายังแข็งๆอยู่จะทำงานง่ายกว่าอ่ะเดี๋ยวเชฟแกะรอไว้ก่อน4อันก็พอจากนั้นเราก็มาประกอบตัวชีสเค้กกันเลยตรงนี้ก็คือชีสเค้กที่เราตีไว้นะอันนี้เชฟขออนุญาตแบ่งใส่ถ้วยเล็กนะมันจะได้เทง่ายๆหน่อย เทลงไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยๆทำทีละอันก็ได้ ครึ่งหนึ่งจากนั้นเราก็เอาไส้ที่เราเตรียมไว้ใส่นะครับผมกดลงไปอย่างนี้เลยจริงๆไม่ต้องกดหรอกวางไว้นั่นแหละครับเดี๋ยวเขาก็จมลงไปเองเพราะว่าค่อนข้างหนัก เราก็ใส่ที่เหลือต่อให้เต็ม กะเอาได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ประมาณชิ้นละ140 กรัม จากนั้นเราก็จะเขย่าเล็กน้อยให้เขาเหมือนกับว่าสม่ำเสมอแล้วก็ไปให้ทั่วกับพิมพ์ ถ้าอันไหนไม่ถึงขอบพิมพ์ให้เราเติมเพิ่มได้เลยตัวครีมชีสกับวิปครีมเนี่ยเชฟจะแนะนำให้ใช้ที่อุณหภูมิห้องจะดีกว่านะเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเหนียวเกินพอมันเหนียวเนี่ยเราจะเทออกมาได้ไม่เนียน ให้เขาเหลวๆหน่อย อันนี้นะวางทิ้งไว้แป๊บนึงเนี่ยเจลาตินมันเริ่มทำงานแล้วมันเริ่มเซตตัว อาจจะใช้ ด้ามช้อนช่วยหน่อยก็ได้ แต่ให้เหลวๆหน่อยละดีแล้วมันจะได้เข้าไปทุกมุมทุกพิมพ์นะไม่งั้นเดี๋ยวขอบมันไม่สวย อ่ะสุดท้ายครับผมเดี๋ยวจะเขย่าอีกครั้งหนึ่ง เขย่าเขย่าให้ทั่ว แต่ว่าไม่ต้องไปเคาะมันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไส้มันจมไปข้างใต้หมด แค่เขย่าเขย่าก็พอครับผมเขาก็จะ เรียบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแช่แข็งส่วนนี้นะครับผมแล้วเราค่อยมาแกะแล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยเจลลี่กันตอนนี้ชีสเค้กของเราก็แช่เย็นจนเซ็ตตัวได้ที่แล้วนะครับเรามาเตรียมส่วนของครีมสำหรับแต่งหน้ากัน ก็ใช้เป็นเดบิกวิปปิ้งครีมเหมือนเดิมนะครับผมตีกับน้ำตาลไอซิ่ง ตรงนี้เนี่ยเราจะตีให้ได้ยอดอ่อนๆเลย ใช้ความเร็วต่ำก็พอนะครับผมค่อยๆไล่ความเร็วขึ้นไป แป๊บเดียวเขาเซ็ตตัวแล้วครับวิปครีมตัวนี้เขาเซ็ตตัวแล้วก็อยู่ตัวได้ดีมากแล้วก็ตีขึ้นฟูได้ไวต้องระวังอย่าตีเลยป้ายนะ ตอนนี้สังเกตว่าส่วนผสมก็เหมือนกับว่าเกือบจะตั้งยอด แล้วอ่อนๆเลยเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายคนให้เข้ากันส่วนผสมก็จะยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับอ่อนแบบเกือบตั้งยอดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายคนต่อไปอีกนิดนึงจากยอดอ่อนตอนแรกเนี่ยคนไปสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะเหมือนกับว่าเซตตัวมากขึ้นก็จะประมาณนี้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ตัวซอสมะยงชิดที่เหลือจากการทำ หน้าเจลลี่ ตีผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ตีแป๊บเดียวนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมเนื้อเนียนแล้วก็อยู่ตัวดีแบบนี้เลยสีออกเหลืองนวลนิดหน่อย เดี๋ยวเชฟจะใส่ถุงบีบไว้นะครับผมก็คือใช้หัวบีบเบอร์ 2A แล้วเรามาประกอบ ชีสเค้กกัน เรามาประกอบตัวชีสเค้กกันนะครับผมตอนนี้เชฟก็แช่เย็นเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะแกะพลาสติกออกเลยเชฟแนะนำว่าให้รีบแกะตอนที่เขายังแข็งๆนะครับเราจะได้ทำงานได้ง่าย ถ้าเกิดว่ากลัวมันเลื่อนเยอะก็เอาวิปครีมหรือว่ากลูโคสก็ได้แต้มที่ก้นมันก่อนมันจะได้ ไม่ขยับมากนะเดี๋ยวมันกลิ้ง นะโอเคจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะส่วนของหน้าเจลลี่ที่เราทำไว้กันอันนี้ก็คือแช่แข็งไว้เหมือนกันนะข้างหน้าเราก็สามารถที่จะ บีบวิปครีมลงไปก่อนนิดนึง เดี๋ยวครีมเขาไม่ติดนะ ก็แกะออกมาได้เลย แล้วก็วางไปตรงกลาง ตอนนี้มันยังดูขุ่นๆนะเพราะว่ามันยังแข็งอยู่เดี๋ยวให้เขาหายแข็งก่อนก็คือเก็บเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานี่แหละเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเนื้อเยลลี่ให้เราเห็นเอง จากนั้นก็ส่วนของวิปครีมครับผมที่เราเตรียมเอาไว้ เราก็จะบีบเป็นเส้นรอบไปเลย พอรอบแล้วเนี่ยเราก็จะมีรอยต่อใช่ไหมอันนี้เชฟใช้เป็นใบส้มนะคือจะใช้เป็นใบมะยงชิดก็ได้แต่เชฟว่ามันใหญ่ไปหน่อยก็เลยใช้เป็นใบส้มแทนมาวางตรงส่วนที่มันเหมือนเป็นรอยต่อนี่แหละครับผม เราจะเพิ่มสีเขียวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ความหอมด้วยผิวมะนาวมะนาวเขียวหรือว่าเลมอนก็ได้ ขูดไปที่ ขอบตรงสีขาวนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ มันก็จะมีความหอมมากขึ้น ฝั่งตรงข้ามก็เดี๋ยวตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็น optional แล้วนะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ก็จะใส่ทองไปนิดนึง ให้ดูมีความน่าสนใจมากขึ้น เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับมะยงชิดเจลลี่ชีสพายยังไงลองทำกันดูนะครับผม มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลย ใครไม่มีมะยงชิดหรือว่าหมดน้ำมะยงชิดแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นผลไม้อื่นๆได้นะครับ เช่นสตรอเบอรี่หรือว่ามะม่วงบลูเบอรี่ก็ใช้ได้หมดเลย ยังไงลองทำกันดูนะครับ